รางวัลวันนี้นะครับเป็นรางวัลศิลปินชายยอดนิยมครับเป็นรางวัลที่ 4 ในปีนี้แล้วซึ่งก็จริงๆก็ต้องบอกว่าขอบคุณแล้วครับขอบคุณมากๆเพราะว่าตัวผมเนี่ยผมเก่งคนเดียวไม่ได้เราต้องมีทีมงานที่ดี แล้วก็ที่สำคัญที่สุดรางวัลนี้เนี่ยเกิดจากการที่แฟนๆทุ่มเทโหวตกันเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เราได้รางวัลนี้ ซึ่งในลำพังตัวผมมันเป็นแรงที่ขับเคลื่อนเราอยู่แล้ว แต่ว่าแน่นอนว่ามันจะขับเคลื่อนทีมงานเบื้องหลังของผมด้วยนะครับใช่ก็ต้องขอบคุณทีมงานเบื้องหลังด้วยขอบคุณค่ายแอมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับขอบคุณทาง Kazz Award มากที่จัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานในวงการบันเทิงและทุกคนเลย
รับรางวัลแรกหลังโควิดเลยไหมคะ
รางวัลแรกใช่หลังโควิดนี่ใช่ครับเงียบเหงาเหลือเกินช่วงนั้น
อืมแต่ว่ารางวัลที่บ้านเต็มตู้แล้วไหม
ใช่ โอ้ยสาธุยังเต็มได้อีกครับเต็มได้อีกเต็มได้อีกเพราะเราก็รู้สึกว่ามันยอมรับแหละว่าคือบางทีเรามีชื่อเข้าชิงอ่ะเราไม่ได้หวังหรอกแต่พอได้จริงๆอ่ะมันก็รู้สึกดีใจจริงๆอ่ะครับดีใจจริงๆแต่ว่าในแง่ของการผิดหวังเนี่ยเราไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าแน่นอนว่าการที่เป็นนอมินีซึ่งผมเป็นบ่อยมากนะครับก็รู้สึกว่าจากเพลงหมื่นๆเพลงเราเป็น1
จ้ะ อืม
ใน 5หรือ1 ใน 10อ่ะแค่นั้นก็โอ้โหเป็นเกียรติที่สุดแล้วอ่ะเป็นเกียรติเหมือนกัน
อืมสำหรับเราคำว่านักร้องคุณภาพเป็นยังไง
ค่อนข้างกดดันครับค่อนข้างจะกดดันกับคำนี้ซึ่งตัวผมแค่รู้สึกว่าผมเป็นนักดนตรีทั่วไปอะไรครับเพราะว่าตั้งแต่เรามาอยู่วงการบันเทิงเราก็รู้เลยว่าไลฟ์สไตล์เราไม่ใช่คนวงการบันเทิงเหมือนเพื่อนๆอะไรเงี้ยเพราะนั้นเราในส่วนผมแค่ตั้งใจทำในสิ่งที่ผมต้องทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็พยายาม
อืม
take care ดูแลคนที่อยู่รอบข้างผมให้มันดีที่สุดเท่านั้น
อืมตอนนี้ก็มีผลงานให้ฟังอยู่เนาะ
ตอนนี้ก็เริ่มทำในหลายๆส่วนครับทั้งเพลงโฆษณาเพลงประกอบซีรีส์ประกอบละครแล้วก็ในขณะเดียวกันเราทำเบื้องหลังด้วยตอนนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าแน่นอนเราตอนหลังต่อไปเราก็ต้องแก่เนาะ
อืม อืม
เราก็ต้องแก่คือลูกใหม่ก็มาเพลงใหม่ๆก็มาอะไรครับในส่วนผมเองปีนี้ก็เพิ่งทำเพลงตัวเองเสร็จไปแต่ก็ไม่แน่ใจว่าทางค่ายจะปล่อยช่วงไหนยังไงเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม จ้ะ อ่ะไปถามที่เรื่องทหารนิดนึงหลก
เรื่องเกณฑ์ทหารนิดนึงเป็นไง
ครับผม
รอดใช่ไหมฮะ
บ้างลูก
เต็มครับ
เกิด
เต็ม
เต็มครับ
อะไรขึ้นวันนั้นเล่าให้ฟังนิดนึง
เกิดอะไรขึ้นล่ะครับสำหรับผมผมแค่รู้สึกว่าผมเรียนจบแล้ว
อืม
แล้วก็ ผมรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่เดินทางไปกับภูเก็ต
อืม
กรุงเทพอ่ะบ่อยมากครับแล้วในขณะเดียวกันเรารู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่วัยที่จะเดินทางอย่างนี้แล้วอ่ะก็เลยตัดสินใจสละสิทธิ์ผ่อนผันครับสละสิทธิ์ผ่อนผันแล้วก็หยิบเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมแสดงว่าตอนที่ตัดสินใจก็พร้อม
คิดนานไหมฮะกว่าจะตัดสินใจว่าเราจะสละสิทธิ์การผ่อนผัน
เออ
คิดนานไหมเหรอไอ้คิดว่าจะผ่อนผันนะคิดนานแต่พอสละสิทธิ์อะคิดไม่นานเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมแค่รู้สึกว่าผมเรียนจบปีนี้แล้วผมเรียนจบปีนี้แล้วแล้วก็ผมไม่อยากให้พ่อแม่เดินทางไปกลับแล้วอ่ะแล้วก็ตัวผมเองผมก็อยากรู้ว่าชีวิตของผมเนี่ยมันจะซ้ายหรือขวาผมแค่อยากรู้ชัดเจนว่าผมจะต้องใช้เวลาไปกับตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
<chuckles> อืม อืม ตอนคิดมีแอบเสียดายงานในวงการบ้างไหมถ้าเกิดสมมติว่าจับมาแล้วมันได้เป็นอะไรอย่าง
ตอนนั้นหนึ่งเลยคือมันเกิดโควิดครับมันเกิดโควิดแล้วทุกอย่างมันยังไม่แน่นอนซึ่งเราเห็นแล้วว่าอาชีพเรามันไม่ได้แน่นอนขนาดนั้นอะไรเงี้ย
เออ อืม อืม
ในขณะเดียวกันตัวผมก็รู้สึกว่าเราจะทำอะไรก็ได้แล้วตัวพ่อกับแม่ก็เคารพการตัดสินใจเราในขณะเดียวกันเราก็เป็นห่วงเขาเหมือนกันอ่ะคือเขาก็ไม่ค่อยบินอะไรเงี้ยอย่างคุณพ่อก็ไม่ค่อยบินเขาเลือกจะขับรถซึ่งมันอุบัติเหตุอ่ะ15 ชั่วโมงเนี่ยบางทีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแค่นาทีเดียว
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่า จับเลยดีกว่าเราจะได้รู้ว่าชีวิตเราจะซ้ายจะขวาแล้วก็จบสักทีจะได้รู้ว่าอาจจะต้องทำยังไงต่อ
แล้วพอผลมันออกมา
ช่วงระยะเวลาที่ช่วงระยะเวลาที่รอก่อนจะไปจับก่อนจะรู้ว่าเต็มอะเป็นยังไงครับความรู้สึกเรา
นานไหมหรือว่าไปถึงแล้วรู้เลย
10 เป็น15ชั่วโมงผมไปตั้งแต่ตี 5เลยครับไปตั้งแต่
เออ
อ๋อ
ตี 5แล้วก็ตัดสินใจว่าสละสิทธิ์เลยตอนประมาณแบบเช้าๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อะฮะ
ใช่ก็ที่เหลือก็นั่งรอครับแล้วก็เจอเพื่อนๆเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลุ้นขนาดไหนนนท์ว่าตอนนั้นอารมณ์สละสิทธิ์แล้วต้องจับอะ
ตัวผมเหรอไม่คือผมมองว่ามันดีทั้งคู่แหละมันดีทั้งคู่แต่ว่า
อืม
อืม
เราในมุมเราอะมุมเราแค่อยากรู้ว่ามันจะต้องซ้ายหรือขวาสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเราก็24แล้ว
เออ เออ
ถ้าเราจะต้องเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยเราก็ต้อง25 26แล้ว 27เรากลับมาทำงานต่อถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเรายังอินกับการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม
ในมุมหนึ่งค่ะคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยเรารู้ข่าวล่วงหน้าหรือเปล่าว่ามันจะเต็มนั่นโน่นนี่ถึง
ไม่มีทางรู้ก่อน ตัวเราไม่มีทางรู้ก่อนนะครับตัวเราไม่มีทางรู้ก่อนแต่ว่าเท่าที่ส่วนหนึ่งเลยที่มีผลตัดสินใจคือไปถามเพื่อนๆเพื่อนสมัครกันเยอะอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าอ่ะถ้างั้นเราลองหยิบเลยดีกว่าเราลองหยิบเลย
อา
พอผลออกมาแบบนี้ครอบ
ด้วย นานครับประมาณ15-16ชั่วโมงประมาณนั้นก็กังวลไหมหลังๆมันเริ่มไม่กังมันเริ่มเหนื่อยเพราะว่าแบบว่า
อืม เออ ไม่ได้ค่อยได้พัก
เราอะไรอย่างเงี้ยเราค่อนข้างเพลียอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วพอผลออกมาแบบนี้มันครอบครัวแล้วตัวเราคิดเห็นยังไง
ตัวผมก็รู้สึกโอเคนะครับไม่
เออ
ได้รู้สึกว่าแบบว้าวดีใจเวอร์ว้าวอะไรคือแค่เราแค่ได้รู้แล้วว่าอ่ะโอเคเราก็มาเป็นพลเมืองต่อแล้วเราก็ทำหน้าที่ของเราได้อย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับในส่วนของผมเองผมในฐานะของศิลปินเราพยายามที่จะขับเคลื่อนหลายๆสิ่งให้มันไปข้างหน้าครับอย่างที่เราเห็นในช่วงโควิดนะเราก็ไม่ได้หยุดเราก็ทำ
เออ อืม อืม
charity ทำ wildlife ทำอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าไม่ได้แปลว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วเราจะทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
แสดงว่าเราต้องเคลียร์งานบางส่วนรอไว้แล้ว
ไม่เลยครับคืองานมันไม่ได้เยอะอยู่แล้วแล้วก็ทุกอย่างมัน
อืม
flexible ไปหมดหลังจากที่มันเกิดโควิดเราเห็นแล้วว่าทุกอย่างมันไม่แน่นอนไปหมดนะครับบางทีมีมาขอคิวไว้แต่เขาก็จะบอกว่าแต่ว่าต้องดูสถานการณ์ก่อนนะคะแต่ขอล็อกคิวช่วงนี้ไว้ก่อนซึ่งเราเห็นเลยว่างานของวงการเรามันไม่ได้มั่นคง
อืม อืม
อันนี้เรามีคุยกับทางค่ายทางผู้ใหญ่ทางค่ายก่อนบ้างไหมครับ
อันนี้ไม่เลยอันนี้เป็นทางครอบครัวผมเลยครับแล้วผมรู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นการตัดสินใจของครอบครัวเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม ถ้าเกิดได้ปรับปรับค่อยจัดการอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ตัวพ่อเขาก็ไม่ได้อะไรนะเขาก็แบบ happy อะไรอย่างเงี้ยครับ
แปลว่าการติดคือนนท์กับครอบครัวตัดสินใจร่วมกัน
ก็พูด
ผมตัดสินใจเองแหละเอาจริง
แล้วถึงจะไปบอกเขาทีหลัง
แล้วผมเข้าไปบอก
เออ
ผมเข้าไปบอกเขาอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้บอกค่ายหรืออะไรก็บอกแค่ครอบครัวเราเพราะว่าในส่วนของค่ายเนี่ยเราก็ ดูกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว
อืม จริงๆครอบครัว support ไหมครับหรือว่าแบบเป็นห่วงหรือว่ากังวลหรือว่ายังไงหรือว่ายินดีอะไร
ไม่รู้เลยฮะสำหรับผมผมคงไม่แบบตอบแทนคุณพ่อคุณแม่นะครับแต่ว่าในแง่ของเขาคือตั้งแต่เด็กเลยเราเป็นอะไรเราทำอะไรคุณพ่อคุณแม่
เออ อือๆๆ
support ตลอด
นน
แต่ตอนนี้
ใช่
ไม่ได้กลัวนนไม่ได้กลัวว่าถ้าเกิดค่ายบางเขาเตรียม project ใหญ่ๆไว้อะไรไว้อย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็มีแต่ว่าอย่างที่เราเห็นนะครับแล้วบวกกับเราดูข่าวดูอะไรอ่ะมันก็แบบ
เออ อาต้อง อา
มันไม่รู้มันจะดีขึ้นตอนไหนคือประเทศไทยโชคดีน่ามากนะว่าคนป่วยแบบน้อยอ่ะแต่ต่างประเทศนี่ยังเป็นหมื่นเป็นแสนอยู่เลยเพราะนั้นผมเองก็รู้สึกว่าถ้าเป็นตอนนี้ดีดิผมกลับมาผมยังมีแรงจะร้องเพลงได้แต่ถ้าผมยืดไปอีกผมอาจจะกลับมาแล้วผมแก่แล้วผมไม่ไหวแล้ว
อ่า อืม อ่าแล้ว แต่ตอนนี้แฟนคลับก็ติดดูผลงานนนท์ได้ยาวๆแล้วไม่ต้องไป
ก็ยาวๆครับได้เลยในส่วนผมเองผมก็อาจได้ทุ่มเทกับสิ่งที่ผมต้องทำเลย
เออ จ้ะ
พี่นนท์ที่ลื่นล้มลงหน่อยก่อนหน้านี้
อ๋อ เอาเขาจะไป
ตอนนี้อาการเป็นไงบ้าง
ล้มง่ายๆฮะล้มแบบโง่ๆเลย
หักแขนหัก
อ้าวทำไมถึงมา
ก็แบบ ล้ม
คือยังไงครับ
คือมันอยู่ของมันปกติอะไรเงี้ยแล้วเราก็ บิวบ้านใช่ไหมครับช่วงโควิดอะไรเงี้ยเราก็มี plan จะอยู่กับบ้านเพราะบ้านมันต้องอยู่มันจะรู้ว่าอ่ะตรงนี้อยู่ได้ตรงนี้มีปัญหาอ่ะตรงนี้ไม่ได้ใช้จริงอะไรเงี้ยครับ แล้วเราก็ไม่รู้นึกไงอยากลองมั้งว่าพื้นมันแข็งไม่แข็งอะไรเงี้ย ดวงมันไปลื่นพอดีแล้วด้วยจังหวะด้วยความสูงของเราอะครับแรงฟาดของมันเวลาลงเนี่ยแล้วเหลี่ยมของเรามันลงมันหัก
อืม
แต่ก็ด้วยประสบการณ์เนาะเราก็ประคองแขนอย่างดีอะไรเงี้ยแล้วเราไปถึงก็บอกหมอตรงนี้หักครับตรงนี้เคล็ดหมอบอกรู้ได้ไงฟิล์มยังไม่ออกเลยแต่ว่าเราตัวเราเองก็รู้สึกว่าเรารู้อยู่แล้วแล้วก็ในขณะเดียวกันผมเองก็พยายามดูแลตัวเองครับดูแลตัวเองแล้วก็ค่อนข้างฟื้นตัวได้เร็วกว่ากำหนด
อืม
เนี่ยก็กลับมาใช้ได้ปกติแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็มีงานมีทีมงานรอเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
ไม่ได้มีเอฟเฟกต์
ก็ต้องขอโทษทีมงานด้วย
ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรกับชีวิต
ไม่มีเหตุผลนะไม่มีอะไรต้องหยุดผมเลยอ่ะคือขาหักผมก็ยังนั่งวีลแชร์ร้องเพราะผมรู้สึกว่าหน้าที่ผมคือร้องเพลง
จ้ะ
ตราบใดที่มันยังมีเสียงร้องเราก็ร้องได้แล้วก็ไม่ใช่ผลที่เราต้องไป cancel หรือปฏิเสธนะครับถ้ามันมีหนทางที่ให้เราสามารถทำโชว์ของเราได้ต่ออะไรก็ต้องขอบคุณทางงานด้วย
จ้ะ โอเคขอบคุณค่ะพี่นนท์
โอเค